ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ฮอตจริงๆนะครับฮอตมากๆนะครับกับตอนนี้นะครับก็มีอยู่นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยครับโดนออกมาแฉโดนออกมาเปิดโปงเรื่องของการทำงานเรื่องของการทุจริตในหน้าที่เนี่ยเยอะแยะมากมาย ซึ่งแน่นอนครับหนึ่งในนั้นนะครับที่เป็นคนที่ออกมาเปิดโปงและเปิดเผยการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับและมีข้อมูลต่างๆเนี่ยเอามามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือคุณอัจฉริยะนะครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนรัตน์คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เนี่ยนะครับที่เป็นคนออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายที่จะให้นะครับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตั้งแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับไปร้องผบตรร้องที่บิ๊กโจ๊กนะครับมอบข้อมูลหลักฐานต่างๆให้กับนะครับเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อทำการตรวจสอบโดยข้อมูลหลักฐานต่างๆเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็มีการสั่งสอบรองผู้การนะครับพร้อมพวกก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยสั่งสอบรองผู้การพร้อมพวกเอี่ยวธุรกิจงบนะครับจังหวัดชายแดนก็คือเอี่ยวธุรกิจงบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โอ้โหบอกได้เลยครับว่างานนี้ก็คือภาคใต้เนี่ยนะครับก็มีเรื่องของที่ว่าหลายๆคนก็รู้รู้กันอยู่นะครับว่าเป็นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะครับแน่นอนครับใครที่จะไปอยู่ตรงนั้นก็ยากนิดนึงจึงมีการทุจริตอย่างเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีทั้งหลักฐานและไม่มีหลักฐานเยอะแยะมากมายหลายๆคนพูดกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีหลักฐานมันก็ไม่สามารถที่จะ มาบอกได้มาเอาผิดได้หรือว่าอะไรได้หรือว่าจะไปกล่าวหาไปโจมตีได้มันก็ต้องมีหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับ รองผบรองผบตรนะครับสั่งจะเรตำรวจนะครับตรวจสอบรองผู้การนะครับ สังกัดนะครับตำรวจภูธรภาคเก้าเอี่ยว ทุจริตนะครับจัดซื้อเครื่องมือพิเศษใช้ปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับก็ต้องบอกว่าแน่นอนครับว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเครื่องมือบางอย่างมันต้องเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับเครื่องมือพิเศษนะครับแต่ผลสุดท้ายแล้วนะครับแน่นอนครับว่ามีการสั่งซื้อเมื่อเครื่องมือพิเศษมันก็มีการชุดทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างได้อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่บอกได้เลยว่าแล้วผลสุดท้ายมันก็จะไปตกเอากับคนที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือพิเศษเนี่ยแล้วมันไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยมันก็จะทำให้เจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้ปลอดภัยนะครับไม่ได้ปลอดภัยเรื่องนี้ก็ต้องทำนะครับแปดธันวาแปดธันวาคมสองห้าหกห้านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมนะครับช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำข้อมูลพร้อมเอกสารร้องเรียนมามอบให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บังคับการตำรวจแห่งชาติรองผบตร.
กรณีนะครับพันตำรวจเอกและพันตำรวจโทรวมสามนายนะครับพันตำรวจเอกและพันตำรวจโทเนี่ยรวมสามนายสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างนะครับเครื่องมือพิเศษนะครับที่ใช้ปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้ประสิทธิภาพส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่และประชาชนไม่ได้รับความปลอดภัยแน่นอนครับว่าเครื่องมือนะครับถ้าเป็นเครื่องมือพิเศษแล้วไม่ได้รับมาตรฐานไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เจ้าหน้าที่และประชาชนไม่ได้รับความปลอดภัยนะครับเจ้าหน้าที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่เองเนี่ยจะไม่ได้รับความปลอดภัยเลย นายอัจฉริยะระบุว่าตำรวจทั้งสามนายสามารถควบคุมผู้บังคับบัญชาการได้เนื่องจากเป็นผู้มีนะครับข้อมูลและเป็นผู้รู้เกี่ยวกับเครื่องมือพิเศษชนิดนี้นะครับและบางนายรู้จักกับพ่อค้าและมีหน้าที่ติดต่อเข้ามาประมูลงานในราชการ ซึ่งเรื่อง ดังกล่าวนะครับยืนยันว่าไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งในช่วงวาระแต่งตั้งที่จะมาถึงนะครับก็คือไม่ได้มีการกลั่นแกล้งในช่วง วาระที่มาถึงแต่มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับกล่าวว่าที่ผ่านมานะครับนายตำรวจในกลุ่มนี้นะครับฟังดีๆนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับกล่าวว่าที่ผ่านมานายตำรวจกลุ่มนี้เคยถูกร้องเรียนมาแล้วหนึ่งครั้งกรณีซื้อขายตำแหน่งและโยกย้ายข้าราชการตำรวจไม่เป็นธรรม แต่ต้นสังกัดได้สั่งหยุดนะครับสั่งยุตินะครับไม่แน่ใจว่าสั่งยุติเพราะอะไรนะครับเรื่องส่งมาที่ตนแล้วจึงเห็นชอบไปตามนั้นแต่ก็ยังกลับมามีเรื่องร้องเรียนอีกครั้งก็คือว่ามีการนะครับส่งเรื่องนะครับเกี่ยวกับถูกร้องเรียนเรื่องนี้มาแล้วนะครับแต่ต้นสังกัดนะครับได้สั่งยุตินะครับทั้งทั้งที่เรื่องนะส่งมาให้นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานแล้วนะครับพลเอกก็เลยต้องเขาเรียกว่าครั้งนั้นก็เลยต้องเห็นชอบไปตามนั้นนะครับเพราะว่ามีการยุติเรื่องไปแล้วนะครับหลังจากนี้ได้ส่งเรื่องให้จเรตำรวจแห่งชาติทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงคู่ขนานกับการตรวจสอบของตนด้วยโดยจะส่งชุดสืบสวนนะครับข้อเท็จจริงลงพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบเรื่องทั้งหมดนะครับก็คืออ่าอย่างที่เราทราบนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยท่านก็มี ชุดเฉพาะกิจของท่านในการทำงานเรื่องนี้นะครับในการทำงานเรื่องนี้ส่งไปในลงพื้นที่นะครับเพื่อเขาเรียกว่าอะไรทำงานคู่ขนานกันไปนะครับทำงานคู่ขนานก็คือก็ต้องก็ดีครับถ้ามันเป็นการทำงานคู่ขนานแบบนี้นะครับก็คือให้จเรตำรวจแห่งชาตินะครับการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ทำคู่ขนานไปนะครับเพื่อจะได้ทำการโปร่งใสและมันชัดเจนก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงตามที่เราทราบกันอยู่นะครับเป็นพื้นที่สีแดงอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าอุปกรณ์อะไรเนี่ยต้องใช้ทุกอย่างเป็นพิเศษหมดนะครับเป็นพิเศษหมดเพราะว่า หนึ่งก็คือตอนนี้นะครับความสงบมันก็ยังไม่เรียบร้อยอย่างกับที่เราทราบอยู่มีการระเบิดที่นั่นมีการระเบิดที่นี่นะครับรถระเบิดรถไฟอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่นะครับที่ปฏิบัติงานเนี่ยก็ต้องได้รับความปลอดภัยนะครับเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ต้องได้รับความปลอดภัยเป็นเป็นอันดับหนึ่งถ้าเจ้าหน้าที่นะครับไม่ได้รับความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่จะมีกำลังใจในการทำงานได้ยังไงเราก็จะสูญเสียกำลังพลที่ดีออกไปเพราะฉะนั้น ถ้าจะทำให้เจ้าหน้าที่นะครับปลอดภัยเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรทุกอย่างเนี่ยมันต้อง เรียกว่า มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะครับในหน่วยงานราชการหรือต่างๆเนี่ยถ้ามีการจัดซื้อจัดจ้างหรืออุปกรณ์อะไรพิเศษพวกนี้นะครับก็จะมีการใช้เทคนิคตุกติก เพื่ออะไรครับเพื่อจะหาผลประโยชน์นะครับเพื่อจะหาผลประโยชน์แน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีข้อมูลและหลักฐานในการที่จะเอาผิดกับกลุ่มคนพวกนี้เพราะถ้าไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลเอาผิดเราก็ไม่สามารถที่จะเอาผิดได้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับวันนี้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยก็อย่างที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับนะครับก็ได้บอกว่านะครับพวกนายตำรวจกลุ่มนี้นะครับเคยถูกร้องเรียนมาแล้วหนึ่งครั้งซึ่งแน่นอนครับมันก็มีชนวนว่าเอ๊ะทำไมถึงได้ถูกร้องเรียนถูกต้องไหมแล้วจู่ๆก็ยุติไปแล้วล่าสุดนี้นะครับก็ตามก็ตามที่บอกนะครับว่า คุณอัจฉริยะเองเนี่ยก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ที่มีอยู่เนี่ยพร้อมเอกสารต่างๆเนี่ยเอามามอบให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเอาไปขยายผลและเป็นหลักฐานในการทำดำเนินคดีเอาผิดนะครับก็อย่างที่เราทราบๆกันนะครับว่าคุณอัจฉริยะเองเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะมีข้อมูลและมีหลักฐานต่างๆแต่ก็อย่างที่บอกนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะคุณอัจฉริยะเองอ่ะ มาฟ้องต้องหลายต้องหลายต้องหลายอย่างและไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าบ้างเลยมีอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ มันไม่ได้เป็นการเล่นขายก๋วยเตี๋ยวนะครับมันไม่ได้การเป็นเล่นเล่นขายของ อ่า ขายก๋วยเตี๋ยวทำวันนี้ปุ๊บเสร็จปรุงกินได้เลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับในการทำงานทุกอย่างเมื่อเอาเอกสารไปแล้วอะไรแล้วมันก็ต้องติดตามผลงานต้องทำการสืบเสาะอะไรเงี้ยเพราะก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ไม่ใช่ว่าคุณอัจฉริยะเองเอาหลักฐานมาให้เจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่จะปักใจตามเอกสารของคุณอัจฉริยะมันก็ไม่ใช่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายถูกต้องไหมคุณอัจฉริยะมีข้อมูลหลักฐานตามนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบว่าเอ๊ะข้อมูลหลักฐานที่คุณอัจฉริยะเอามาให้อ่ะ ตรงไหมถูกต้องไหมมันใช่ไหมอ่า คนที่เกี่ยวข้องมีความผิดตามนั้นไหมไม่ใช่วันนี้เอาหลักฐานมาให้แล้วก็ไม่มีการตรวจสอบไม่มีการยืนยันอันนี้มันก็ไม่ใช่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายวันนี้คุณอัจฉริยะมีข้อมูลนะครับก็ต้องไปตรวจสอบว่าข้อมูลของคุณอัจฉริยะให้มาน่ะ เจ้าหน้าที่น่ะที่โดนกล่าวหาที่โดนที่โดนให้สอบเนี่ยทำความผิดตามนี้จริงไหม ถ้าทำความผิดจริงก็โอเคแต่ถ้าไม่ได้ทำความผิดจริงนะครับก็ต้องมาตรวจสอบว่าเอ๊ะทำไมหลักฐานนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับถึงแม้กระทั่งหลักฐานเนี่ยมันเป็นจริงแท้แน่นอนผิดแน่นอนแต่ก็ต้องมีการตรวจสอบ เพราะอะไรครับเพราะการที่เราจะเอาผิดใครสักคนไม่ใช่จู่ๆไปกล่าวหาแล้วให้เขาเอ่อเรียกกล่าวหาว่าเขาก็ทำความผิดโดยไม่ให้เขาแก้ต่างไม่ให้เขาแก้ตัวมันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นขบวนการเราก็ต้องเข้าใจแต่ถามว่าวันนี้ จะให้คุณอัจฉริยะร้องเรื่องนี้แล้วรอให้เรื่องนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปร้องเรื่องใหม่ มันก็ไม่ใช่อีกนะครับมันก็ไม่ทันอีกนะครับเหตุผลเพราะอะไรเพราะเพราะว่าเมื่อเราพบการทุจริตมีหลักฐานในการทุจริตตรงนี้ก็ต้องเอาไปร้องเพื่อให้ตรวจสอบอ่ะมาเจอตรงนี้อีกก็เอาไปร้องอีกไปร้องเอาไว้เรื่อยๆครับแล้วก็ให้ทุกเรื่องน่ะมันดำเนินการตามตามระยะเวลาของมันไปไม่ใช่ว่าตรงวันนี้จะต้องมารอให้เรื่องนี้เสร็จก่อนแล้วถึงจะไปร้องเรื่องนี้อ่ะให้รอเรื่องนี้เสร็จแล้วไปร้องเรื่องนั้น อย่าลืมนะครับ ทั้งประเทศเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับข้าราชการหน่วยงานต่างๆเนี่ย มีเท่าไหร่ครับไม่ได้มีแค่อย่างเดียวถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยว่าวันนี้ที่คุณอัจฉริยะมาร้องมาร้องเพราะมีข้อมูลก็เอามาร้องอ่าตรงนี้อ่าหน่วยงานนี้ อ้าวได้ข้อมูลตรงนี้เอามาร้องหน่วยงานนี้ ได้ข้อมูลก็มาร้องหน่วยงานนี้แต่ละหน่วยงานก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปทำอะไรครับตรวจสอบข้อเท็จจริงตรวจสอบข้อมูลและพยายามเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณอัจฉริยะร้องแล้วเงียบหายเงียบหายเงียบหายมันต้องทำตามระยะเวลาครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้คุณอัจฉริยะไม่ได้เล่นขายของไม่ได้ทำก๋วยเตี๋ยวขายนะครับ ถ้าทำก๋วยเตี๋ยวขายเล่นขายของนั้นมันง่ายแต่วันนี้การที่จะดำเนินคดีและเอาผิดใครมันต้องตามขั้นตามตอนและนะครับต้อง มีหลักฐานที่ชัดเจนตรวจสอบที่ชัดเจน มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ